สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ลิ้นกล่าน channel วันนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาหากินข้าวข้างทางครับ เป็นร้านข้าวที่ผมกินประจำครับผมพี่น้อง ร้านซุปหางวัวครับพี่น้อง เป็นร้านค้าอยู่ริมทางครับ เป็นอาหารป่า ร้านค้าเป็นอาหารป่าที่ผมกินประจำครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็เห็นก็สิแวะกินได้นะครับ เป็นเส้นทางระหว่างจังหวัดแพร่ไปอุตรดิตถ์ครับพี่น้อง เป็นร้านที่ผมกินประจำครับ โอเคครับพี่น้อง เว้าหลายอย่าห่าง เดี๋ยวเฮาพาเข้าไปเบิ่งเมนูอาหารป่าเฮาว่ามื้อนี้เฮาสิสั่งอิหยังกินแหน่ครับพี่น้อง ตามกันไปเลยครับ พี่น้อง อาหารป่าของเฮามื้อนี้ โอ้ย ปลาไหลครับพี่น้อง ปลาไหลตัวส่ำแขนเลยครับพี่น้อง เบิ่งตัวปลาไหลครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาไหลครับพี่น้อง ส่ำ 3 นิ้วอะพี่น้อง นี่คืออาหารป่าที่เฮาสิมากินกันนะครับ อันนี้ก็คือกบครับพี่น้อง นี่ดู กบตัวเบ้อเร่อครับ อันนี้จะทำเป็นทอดกระเทียม อันนี้ก็ปลาดุก ไม่เอา ไม่กินครับ อันนี้ปลาดุกนาครับพี่น้อง นี่คือร้านอาหารป่า นี่คือบรรยากาศในครัวครับพี่น้อง บรรยากาศในครัวครับพี่น้อง เพิ่นก็ให้อนุญาตให้เข้ามาถ่ายครับ เบิ่ง นี่ครับผม ปลานิลสดๆ เลยครับ อยากกินตัวไหนจับได้เลย นี่พระเอกของเราที่เราจะสั่งกินวันนี้ นี่ครับพี่น้อง หางวัวครับผม สุดยอดเมนูสุดพิเศษวันนี้ นี่ละ สิสั่งกินเลยครับมื้อนี้ ฮ้อนๆ เลยครับ อันนี้เป็นแม่ครัวครับพี่น้อง เดี๋ยวเขามาเยี่ยมชม ยังไงวันนี้ทำอะไรให้กิน จัดไป กบทอด ซุปหางวัว อันนี้กินประจำครับ ฝีมืออร่อยมากครับ เจ้าของร้านมาเปิดให้เราดูให้เราชมเลยนะครับ นี่เป็นหางวัว โห น่ากินนะครับพี่น้อง บอกได้เลย แซ่บครับนี่ จัดมาหนึ่งถ้วยครับผม โอเค ใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะได้เลยนะครับ เส้นทางระหว่างจังหวัดอุตรดิตถ์กับจังหวัดแพร่ครับ ลงเขาพลึงมาอยู่ซ้ายมือครับพี่น้อง นี่ขาล่องครับ เป็นร้านอาหารป่าที่เราจอดกินกันเป็นประจำครับ บอกได้เลยคำเดียวอร่อยมาก รส ปลาไหลนี่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วครับ ตัวเบ้อเร่อ ใครที่ไม่รู้จะ ใครที่มาแล้วไม่เห็นร้านก็สังเกตรถ 10 ล้อจอดกันเยอะๆ นะครับ นี่ครับบรรยากาศในครัวครับ สำหรับข้าวที่เราทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวตักกินเองเลยนะครับพี่น้อง กินให้อิ่ม ตักกี่จานก็ไม่ว่าครับ แต่ขอให้กินให้หมด ข้าวฟรีครับ ข้าวฟรีน้ำฟรีครับ น้ำเปล่าอยู่นู่น ข้าวฟรีน้ำฟรีครับ อันนี้ข้าวฟรีนะครับ ปลาตัวเท่าฝาบ้าน จัดไปครับ โอเคครับนี่อันนี้คือต้มปลาครับเนี่ยเขาจะทำใส่หม้อเรายกไปเป็นหม้อเลยครับนี่คือทำกันกินกันแบบบ้านๆครับ แต่ซุปหางวัวเรากำลังตุ๋นอยู่ครับ อันนี้คือแม่ครัวของเรา สั่งอยากได้สั่งได้ครับ มาคนมาเยอะเขาก็ให้เยอะคนมาน้อยเขาก็ให้น้อยครับเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมดเสียของครับของดีต้องกินให้หมดครับ ไม่ต้องกลัวไม่อิ่มครับมาที่นี่อิ่มยังไงก็อิ่มครับ พอบริการข้าวที่ไม่อิ่มตักอ๋ออันนี้คนมาน้อย ก็เลยใส่น้อย เอาใส่เป็นถ้วยเอานะครับอันนี้กินคนเดียวใช่ไหม นี่คนเดียว ยังไงครับพี่น้องใส่ถ้วยมบเบลเลอร์ครับอันนี้คือกินผู้เดียวครับเพิ่นก็ยกไปถ้วยนึงเพราะมันต้มมาหลาย ถามมาหลายคนเอามันยกไปเป็นหม้อเลยครับพี่น้อง โอเค อันนี้หางวัวของเราครับพี่น้องกำลังตุนอยู่ นี่ครับแม่ค้า สูตรเด็ดครับซุปหางวัว นี่ หางวัวของเรา นี่ครับ พระเอกของงานเลยครับ นี่พระเอกงานของพระเอกของร้านเลยครับ คือมาถึงไม่กินก็คือเหมือนมาไม่ถึงครับพี่น้อง ครับผมเหมือนมาไม่ถึงครับนี่ครับ หอม อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาได้กินกับผมมากเลยครับตอนนี้บอกเลยหอมหอมมากสำหรับคนขอโทษเลยครับสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะครับแต่สำหรับผมจัดมา ของชอบครับผม นี่เขากำลังอุ่นน้ำซุปครับพี่น้อง โอ้โห อันนี้กินสองคน คือพอดีครับพี่น้อง ทำเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดเสียของเนี่ยเขาจะใส่หอมเจียว ใส่หอมเจียวใส่ตองโอใส่พริก เป็นสูตรของทางร้านครับ พริกสดมะนาวสด สดร้อน น้ำซุปเคี่ยวทั้งวันทั้งคืนนะครับพี่น้อง ลองซดเข้าไปที่หอม จะหอม บอกไม่ถูกอ่ะต้องมากินเองอ่ะครับ <laughs> เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเรามานั่งรอติดตามตอนต่อไปครับเอาละครับพี่น้องกบทอดกระเทียม เสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องกบทอดกระเทียม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ได้เวลาตักข้าวแล้วครับ เดี๋ยวตักนี่ตักต้องตักแต่พออิ่มนะครับหรือตักเยอะกินไม่หมดเดี๋ยวเสียดายของครับ เรากินไม่หมดเราค่อยไปตักมาใหม่ เพราะว่านี้กับข้าวเรา2อย่าง วันนั้นมากินเกือบไม่หมดครับพี่น้องสั่งไป3อย่าง นี่ผมขออนุญาตตักแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยตักเพิ่ม ตอนนี้ข้าวฟรีครับ ฟรีไหมครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวนั่งกินด้วยกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรารอซุปหางวัวเราก่อน โอเคครับกบ ซุปหางวัวเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ดูพี่น้อง โหน่ากินมากครับ นี่ครับสีสันครับพี่น้อง ได้เวลารับประทานแล้วครับเมื่อกี้ทายแล้วครับแต่ว่าได้ลบทิมครับ ลืมเปิดไมค์ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไมค์ก่อนนะครับพี่น้องเปิดไมค์ก่อนแหละ โอเคเดี๋ยวมานั่งกินกันเลยบาดนี้ อันนี้คือพริกน้ำปลาครับพี่น้องใส่กระเทียมใส่พริก นี่ ขากบครับพี่น้องอุ้ยสุดยอดเลยขากบไงครับเราจะซิมขากบเหมือนมันเด้ กรอบหวาน สดๆพอกบเนี่ย จับมาเป็นๆเลยพี่น้องทุบหัวปุ๊บสับปุ๊บทอดเลยครับ โรยกระเทียม ซุปหางห้อง ไอ้ไม่น้ำพริก เป็นน้ำพริกปลาย่างครับ กับแตง ไม่แตงไม่ยังไม่ให้พร้อมครับ กินสองคนอิ่มครับพี่น้อง อันนี้เขาหากินเบอร์เอาไปตักมาอีกครับเพราะว่าเขาฟรีกับเขาใจต่างหากแต่ว่าเขาบริการฟรีครับน้ำ ก็ฟรีครับ รสชาติไม่ผิดหวัง ไม่ผิดนะ คือแบบรสชาติเดิม เนี่ยทอดไปกบเนื้อมันอวบขาวมันทอดกำลังดีครับ ผมมักกรอบแต่หนังนั้นครับหนังมันกรอบดีครับ จะขอชิมน้ำพริกไปย่าง หน่อย เมื่อกี้กินเขาเบิดไปจานนึงนะครับนี่จานซองครับ
จานสองครับ
<laughs> ของแท้ครับของแท้ <laughs> สายกินจุครับ กินรอบนี้คือเทื่อเดียวจบเลยครับเมื่อแรงบ่กินนี่แล้วครับ อาจจะมีนิดหน่อยครับ เข้ามาจังหน่อยพ่อนอนเลยครับ ก่อนอะไรผมขออนุญาตรักเขาก่อน อีกสองทัพพี สองทัพพีครับ ไม่ต้องเยอะนะ โอ้พอนี่หมด พอก่อน นะครับเพิ่มเขาไม่แล้วครับพี่น้อง
สายจุแล้วมาร้านนี้ได้เลยกินข้าวจุ
ลูกพี่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวตอนที่เขายังไม่เสียเขาพามากินอ่ะโอ้โหข้าวหมดทีสองสามจาน ร้านนี้แหละ เด้อพี่น้องกินกัน อร่อยอร่อย ใครมาถึงใครมาฮอดเรา บ่สั่งซุปหางกินเหมือนมาบ่ถึงครับพี่น้อง มา หางวัวครับพี่น้องผมไปเปื่อยแบบ ตุ๋นใส่สมุนไพรใส่ พริกกระเทียม
พระเอกของร้านเลย
มันกลมกล่อมครับพี่น้อง อร่อยอร่อย มากินดูแล้วครับแต่ว่าบ่มีโอกาสได้ถ่ายพี่เนาะเบิ่งมื้อนี้ก็เลยคุยกับลูกพี่ ว่าขอสิจอดกิน คุยกันแต่เมื่อวานก่อนสิมาเฮ็ดงานแล้วครับ ตั้งแต่ตอนไอ้ขึ้นของแล้วครับ เอาของใส่รถแล้ว เราสิบ่ตั้งใจมากิน หรือมาถ่ายคลิป แล้วสมใจอยากครับพี่น้อง
ถ้ากินอร่อยต้องกินแบบมุมมามหน่อยถึงจะอร่อย กินแบบสุภาพสุภาพไม่ค่อยอร่อยกบอ่ะ นี่
กินสองคนครับอยู่เบิร์ดครับพี่น้อง
เขาสามตัวไม่หมดนะจริงๆไม่หมดไม่หมด
ฮะทั้งหมด เยอะ จำสูตรทอดไปเนี่ย สับชิ้นใหญ่ๆทอด <laughs> มันสะใจดีอะ กบมันสดอ่ะเนื้อมันหวานอ่ะ
ทุบปุ๊บลงกระทะปั๊บเลย
อืม เนื้อหวานมาก มันเหมือนกบแช่ฟิตนะ ถ้ากบแช่ฟิตแช่เย็นอ่ะรสชาติจะไม่ได้แบบนี้ จะไม่สดแบบทุบหัวปุ๊บจับเลย
ผม ขับรถบรรทุกจะรู้ครับเส้นนี้จะรู้ ขับมาตอนผ่านมาในรถจอดเยอะๆนี่ใช่เลย
ถ้าใครที่ไม่กินกบก็ขออนุญาต อย่าดราม่านะครับเดี๋ยวโลกสวยเพราะมันเป็นอาหารของคน โอเคครับพี่น้องขออนุญาตกินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรา เอาเบิ่งอีกที่หนึ่งว่าบ้านสิเบิดบ่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง
เราติดตามตอนต่อไป
โอ้ เกือบกินบ่เบิดครับพี่น้องอิ่ม ข้าวคนละ2จาน ต้มหางก็หมดครับ กบก็หมด น้ำพริกเหลือครับพี่น้อง ถือว่าอิ่มครับพี่น้องจุกโอ้บ่ไหวขับรถไปบ่ดิ แน่นท้องไปแล้ว โอเคครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานลิ้นกล่าน channel นะครับเดี๋ยวผมมีโอกาสจะไปหาไทย ให้พี่ให้น้องให้ได้รับชมอีกทีนึง